CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และก็เป็นนาทีเรียบร้อยแล้วครับผมมาจ้า offlane แน่นอนครับซึ่งผมกำลังหาคอนเทนต์นี้อยู่ตัว S ใน patch นี้กับตัว S มาชนกันจะเป็นอย่างไรใน offlane ครับ มา โอ้ย เดี๋ยวซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วขวาแน่นอนขวาแน่นอน มาวันนี้ก็หายไปนานนะครับเพราะผมไม่ค่อยสบายนะครับหลับไปวันหนึ่งเต็มๆวันเมื่อวานมั้ง วันนี้ก็วันที่ 25 นะครับ มาเล่นกันเลย อาจจะลงตอนเย็นแหละ ก็ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้ววันนึงผมบอกเลย ถ้าจะรีบหายไวกินยานู่นนี่นั่นวันหนึ่งครับ <laughs> เพลียแดดแม่งเอ้ย ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาไลฟ์ต้องดูก่อนนะครับว่า ว่างเมื่อไหร่นะฮะ ไม่ได้หายไปไหนครับ ช่วงนี้ผมไม่ได้ลงก็นั่นแหละไม่สบายแต่ช่างมันก่อนนะครับแล้วตอนนี้โดนเชือกแล้วก็แดดออกมาก่อน มีการคลิปด้วยครับแต่ว่าเราต้องเคลียร์ผมรู้สึกว่าตอนที่รีวิวครั้งแรกเลยนะครับที่มวยมันปรับมาชอบมากในการเคลียร์ creep นะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เคลียร์ creep เวอร์ แต่ดีมากนะปรับนะมันโดนฮีโร่ด้วยนะ ให้มันโดนฮีโร่ด้วยนะครับบางทีเลือดน้อยๆหลบหลัง creep ตายนะครับ แล้วโคตรเฟี้ยวอันนี้โดน gank ว่ะต้อง flick skill หนึ่งอาจจะไม่ทันนะเพื่อนๆนั่นๆหูจะเอาสุด เอาไปอีกหมัดหนึ่ง เอาละครับคราวนี้ ฝั่งเขาเนี่ยต้องรีบวิ่งลงกลางนะครับเพื่อไปเอาหานุ่นนี่ทำนะครับแต่ว่าเราอาจจะไปช้าหน่อย เพราะว่าโดนแก๊งนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติ เป็นรองเท้าเจาะเวทไปเลยครับเกมนี้ก็มีถามว่ามีสตันไหมจากอลิสนะครับ แทบจะเดินไม่ออกเลยด้วยซ้ำถ้าโดนนะฮะแต่ก็ มั่นใจไว้รองเท้าเจาะเวทเลยครับ ยังไม่รู้ว่าจะหาวิธีเล่นยังไงและ flicker ไม่มีด้วย ซ้ายมาโหตัวโซน แบบนี้แล้วเพื่อน โอ้โหตบไปสวยแล้วช้าเกินแต่ว่าได้ตัวนึงอ่ะตัวที่สองเกือบแล้วครับผม
An ally has been
มัวๆไปหน่อยนะแต่ได้อยู่
Enemy has been defeated.
ถ้ามี flicker แล้วบอกเลยเร็วกว่านี้ <laughs> เสียดายโดนแก๊งไปก่อนช่วงแรก
An enemy has been defeated.
มาเพิ่งเริ่มกันใหม่แล้วกันนะครับผมก็เพิ่งกลับมาเล่น เหมือนเป็นคนเพิ่งกลับมาเล่นเลยว่ะจริง มาเลยเฟิร์หน่อยสนิมขึ้นนิดนึงเดี๋ยวขอสนิมกันหน่อย งัดมาก่อนนะตอนนี้ ปั๊บเคลียร์ดูดิชอบนะผมว่าใครๆที่ อาจจะเล่นมวยมาเยอะแล้วนะครับผมว่าชอบ นะฮะ ครั้งก่อนเราไป test ยังไม่โซพีวันนี้โซพีไง ถ้ามาจ้าปกติเขาจะออกฟอสการ์ดเพื่อกันเวทและกันกายภาพด้วยและ item ของเขาก็อาจจะชุดหนึ่งเรา burst ยากหน่อยเลยครับสำหรับตัวของมาจ้า ต้องต่อยต้องนวดอะผมรู้อย่างเดียวว่าต้องนวดก่อนถ้าจะเอาหนึ่ง combo ให้ตายจริงๆเนี่ยต้องนวดก่อน
An ally has been defeated.
โดนคนอะโดนอยู่นะ คน มีพลังแฝงเกาะมาครับอันนี้อาจจะนวดยากหน่อยนะ พลังแฝงเกาะครับ แล้วงัดที เอาแล้วว่ะเอาแล้ว1 2แล้วเก็บ stack เตะ <laughs> เกือบไปแล้วครับผม เป็นมวยนี่บอกเลยว่า แอนตาซินต้องเข้าครับแต่เกือบแตกเอานะครับเอาผมขอเคลียร์ wave ด้านบนก่อน เกือบได้500แล้วครับ แตกแจก500ไปครับผมเมื่อกี้คีร่าอยู่เลนกลางนะครับซึ่งไม่ได้เอา buff แดงอยู่ผมก็เลยมาเคลียร์ creep ผมไม่อยากเสีย creep wave หนึ่งครับ100 กว่าโกเลย มันจะบิวเรื่องการเงินช้าหน่อย เดี๋ยวตอนนี้เลือดดูงัดแล้วงัดฟิก สอยกันมา หนึ่ง combo แล้วหนึ่งคอมจ่อยเลยล่วงไปเลยครับ ลงไปคุยกับรากมะม่วง เรื่องของ item ก็ปกติของมวยเลยนะครับ ใจเย็นน้องมุตบัตตี ถ้าจะตีแบบนี้ถอยมาก่อนนะครับ นี่เพื่อนมาแก๊งนี่สบายๆถ้าเพื่อนมาแก๊ง เอาชิหายโอ้ flicker ว่ะโอ้เสียเลยอ่ะตึ๊บๆขอร้านละกัน โอเค ไม่พูดตามตรงเลยผมไม่ได้ดู spell มาจ้าเนี่ยนะเพราะปกติผมจะเอาหัวร้อนมาเลยว่าเห็นส่วนใหญ่จะเอาหัวร้อนมานะครับ ก็คิดว่า เขาไม่ได้เอา flicker มา แต่ไม่เรายังแก้ได้อยู่ครับ โอเคผมดูอยู่นะว่าคีร่าอยู่ตรงไหนโผล่กลางผมก็รีบเอาป้อมบนเลยครับ น่ากลัวคีร่ามันจะมาพร้อมกับ ulti ซึ่งเราจะ ต่อยจะ stun เลยมันไม่ได้ครับอันนี้ต้องระวังหน่อยเจ้าตัวนี้ ถ้าจะเล่นกับคีร่าผมว่าหาดักง่ายสุด ถ้าชนก็ต้องใช้เชิงกันหน่อย โดนอยู่ครับหนึ่ง พลังแฝงเกาะต้องนวดกันหน่อยครับอย่างที่บอก ตอนนี้เรามีรองเท้าเจาะเวทนะครับแล้วก็ Boomstick
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
burst damage ค่อนข้างแรงครับ1 combo 1ชุด ตัวบางก็ตายเรียบร้อยงั้นนี่ผม
ถอย
รีบเคลียร์กลางให้ก่อนแล้วกันนะครับ เราต้องไปเคลียร์บนนะอันนี้ไม่ต้องงก ulti ครับรีบเคลียร์บน แล้วก็กดล้มกลุ่มไว้ครับ
ป้อมเลนมังกรของเรา
เพื่อเราโดนมาจ้า
Been destroyed.
มีเพื่อนมาครับให้สบายๆครับอันนี้ต้องขอบคุณ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
รอเลี้ยวไปด้วยเอ้ยรอเลี้ยวเพื่อนๆน่าจะเห็นจากงาน แข่งแล้วนะครับช่วงนี้ มูลงานให้ดูเยอะเลยอลิสกลาง ด้วยด้านเลยฮะ ชอบมาแล้วมีปลาไหลมาด้วยนะ <laughs> งัดหนึ่งดีถอยมาก่อนแล้วตอนนี้ต้องจ่ายอันตีออกมาครับแหมไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ อย่างแดกกลับไปเตะครีมแล้วต่อยคนครับ แต่ว่า ครั้งที่มันชิ่งอ่ะเพื่อนๆครั้งที่สองมันจะไม่แรงเท่ากับหมัดแรกนะ ลองปั๊บเอ้า <laughs> แม่ง ขอโทษสังคมขอโทษเมนมวยทั้งหลายแหล่ด้วยครับ โอเคเราเกิดมาอีกรอบนึงเราได้มงกุฎมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะ สำหรับเดียเดมที่ผมขึ้นมาก่อน แล้วแต่นะแล้วแต่วิธีการเล่นด้วยนะครับบางทีผมเจอไอตัวมาจ้าอะไรเงี้ยไม่ค่อยอยากจะ เข้าไปประชิดตัวเท่าไหร่ผมต้องใช้เดียเดมนวดไปนะครับเอาพลังแฝงไม่ใช่พลังแฝงเอาพลังเวท บิวขึ้นมาก่อนนะครับแล้วค่อยเป็นอโพคาลิปแล้วแต่ทุกคนจะเล่นนะฮะ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
ถ้าอโพคาลิปเลยมันก็จะแรงในการที่มีต่อยธรรมดาด้วย นี่ก็จะแรงในเรื่องพลังเวทโป๊กๆไปก่อนนะครับ โป๊กก็คือหมัดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ burst นี่ก็คือชุดเดียวแล้วตุ้มตามนะครับตุ้มตามตาย โป๊กก็คือเรื่อยๆประมาณนั้น อันนี้ครับเลือดหูละแตกและเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ นี่เราได้เดียเดมมาก่อนจะมีพลังเวทเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยนะเพื่อนๆพอสมควรนะฮะ แต่ก็ถือว่า burst ตายเลย
ช่วยดู
โป๊กก็ได้ burst ก็ได้ครับสำหรับมวยโคตรเฟี้ยว
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ระวัง
ไม่รู้ว่า ครั้งแรกที่ผมเล่นมวยที่มัน buff มาใหม่ก็นึกว่ามันแรงขึ้นนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ดูอาตีดิ ว่าเงิน เกมนี้มันก็นำอยู่
Your team has
ว่าเงินบัวเนี่ยมันก็นำอยู่เนี่ย
กลับบ้านก่อน
อันนี้คีร่าไม่มี Frost Guard ด้วยนะปกติคีร่าจะออก Frost Guard นะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาจะบิวแบบเป็นสายแรงไปเลยสำหรับ คีร่านะฮะ แต่ก็ต้องมาดู item โดยรวม ฝั่งตรงข้ามเขาออกอะไรบ้างนะครับ รู้สึกว่า carry จะออกทอยด้วยรู้สึกนะเท่าที่จากดู item นะฮะ งั้นเราจะออก Staff of Null เลยเกมนี้ ตอนแรกจะออกเป็น Evil Secret ทะลุตัวบางๆไปเลยนะครับ ก็เอาตามมันลงไปดีกว่าแล้วได้เอาพอคลิปมาแล้วครับ ไอเทมชิ้นนี้เราจะต่อยได้โคตรแรงบอกเลยว่าปุ๊บยกหนึ่ง combo แล้วหนึ่งคอมจอย ทะลุออกมาก่อนเลยครับในจังหวะนี้ เอามานี่ล้วง carry ล้วง mage ล้วงอะไรสบายครับมวย patch นี้ ตั้งแต่ patch ก่อนแล้วมันล้วงอะไรที่คนเล่นโหดระดับโหดมากนะครับ แล้วต่อยทะลุไป2คนครับ ยืนชิดกันแบบนี้ tic tac toe เก็บ stack ไปครับด้านล่าง ผมอ่านคอมเมนต์ที่เพื่อนคอมเมนต์ในช่องผมมานะเขาบอกว่าถ้าเก็บ stack แบบนี้จะทำให้แรงขึ้นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะรู้สึกว่ามันน่าจะ ดูเรื่องของ stack อย่างเดียวมั้ง ถ้ามันบวกความแรงด้วยน่าจะไม่ใช่หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวต้องรอให้เพื่อนมาคอมเมนต์นะครับแต่น่าจะดูแค่ stack กันแหละ ไม่น่าจะเพิ่มความแรงนะครับ เพราะเท่าที่อ่าน patch มามันไม่มีบอกไง มัน <laughs> ไม่มีบอกไงผมอ่านแล้วมันไม่มีบอกไงก็กลับไปอ่านอีกที
An ally has been defeated.
แล้วใส่กันเต็มที่แล้วใส่กันเต็มหน่วงแล้วตอนนี้ผมได้2แน่นอนในจังหวะ เอามาชิงโดน ตายในพุ่มแต่ตอนนี้ไม่ได้ครับได้ไป2ตัวเหมือนกันโอ้โห buff มาชิงแบบนี้โคตรเฟี้ยว เดี๋ยวเราขึ้นเป็น Staff of Doom แทนเลยนะครับ และชิ้นสุดท้ายหลังจากที่เราได้เจาะ Staff of Doom ก็คือเจาะสูงสุดของเวทแล้วนะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยจะขึ้นเป็นโอฟเพื่อกันตายหรือว่า สมุดเขียว อันนี้แล้วแต่เลยนะปี2มี2ให้มี2 choice มี2 choice แล้วก็ จะมีอีกอันนึง เงินไม่ต้องเยอะ แต่ก็บิวได้เหมือนกันจะเป็นอาร์โกนี่นะครับก็เลือกเอา รอโหแล้ว ยังไงซิเตะตัวหลังแล้วเราพุ่ง3ป้าบหายหมดเก็บแตก1และ2โอ้ แม่งเอ้ยกูตายอยู่นี่ เรียบร้อยเกมนี้ โอเคก็ทุกวันนี้ RoV นะครับถ้าดูจากการแข่งก็จะมีตัวนู้นตัวนี้มารอเลี้ยวป่าอลิสเลนกลางนะครับ โอ้โหมันมาก ไม่ใช่ mage แบบ mage offlane นู่นนี่นั่นสนุกจัด เรามานี้ครับสำหรับมวยที่ buff มาใหม่กับ rank ที่สูงขึ้นเอามารีวิวในวันนี้นะก็จะเป็น rank Supreme ใน50เท่าไหร่วะ57 ดาวนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ มันจริงๆแล้วถ้าเป็น skin มวยไทยนะไปเล่น skin ก่อนไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ skin มวยไทยนี่มันมี step ของมันอยู่แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ